หินะปัตตนิทาสีและทาสา โดยพื้นดวงเดิมนะครับ ปัตตนิเป็นหินะเวลาคุณอยู่ใกล้กันมากๆมีคนรักมีคู่เนี่ยอยู่ใกล้กันมากระยะต้นอาจจะไม่เป็นไรอยู่กันไปนานๆคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ อายุยิ่งมากขึ้นขัดใจกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอนแรกๆก็ดีแต่งงานกันใหม่อยู่กินกันใหม่ก็มีความสุขดี แต่แปลกนะครับถ้าได้คู่ที่มีตำหนิมาแล้วคือคู่ที่เคยครองเรือนมาก่อนถึงจะดี บ้านปลายก็ดีไม่ค่อยทะเลาะกันไม่ค่อยอึดอัดใจกันเท่าไหร่ แต่ได้คู่ที่มาสดสดซิงซิงแต่งงานกันอยู่กินกันได้ครับแก่ตัวไปทะเลาะกันประจำอยู่กินใกล้กันมีแต่ปัญหา เพราะเรียกว่าปัตตนิชนเสีย งานเหมือนกันครับ คุณลงทุนทำธุรกิจอะไรไปไม่ยาวเพราะว่าธุรกิจดูคำว่าปัตตนิเป็นหีนะธุรกิจนั้นกว่าจะสำเร็จก็มีอุปสรรคมาก แรกๆก็อุปสรรคก็เยอะนะครับก็ทำกันไปประคับกันไป ประคองกันไปเรื่อยๆพออายุงานมากขึ้นทำกันหลายๆปีเริ่มเบื่อ อยากเลิก พยากรณ์บริวารก็เหมือนกันบริวารเป็นหินะ อยู่ด้วยกันอาจจะดีอาจจะได้ทำกันไปได้ สอนกันยากสอนกันเย็นกว่าจะสำเร็จได้เหนื่อยใจ พอเก่งแล้วพอเป็นแล้วทำท่าจะดีทำท่าจะฝากงานหรือไว้เนื้อเชื่อใจอะไรได้มันออกนะ เพราะปัตตนิหินะทาสีและทาสาทำงานอะไรก็ตามอย่าไว้เนื้อเชื่อใจบริวารให้มากนัก คู่ครองคนรักคุณก็ตาม อย่าไปยึดติดกับเขาให้มาก ต่างคนต่างดูแลตัวเอง คิดกันซะว่าอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นคนสนิทไว้เนื้อเชื่อใจกันเซาซีกันมากอายุเยอะๆเลิกได้ง่ายเหมือนกันหลายคู่นะครับ